อ่ะ มาต่อกันเลย จากคลิปก่อนหน้านี้ผมสอนเรื่องเดินเบสไปละ ก่อนหน้าโน้นก็สอนเรื่องการเขียนลูปไปละ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะสอนเรื่องการเขียนคอร์ดนะครับ เขียนคอร์ดเนี่ยมันจะสอดคล้องกับการเดินเบสของคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าใครยังไม่ดูลองเลื่อนหาดูในช่องได้นะครับ อ่า อันดับแรกนะครับ ผมจะกด add ตรงหัวข้อ ดี ดับเบิลยู sample นะครับ ตัวนี้ ผมจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ ดูให้ทันนะ เขียนคอร์ดสามช่าผมจะชอบใช้เป็นปลั๊กอินตัวนี้ กับตัวนี้ในการเขียนคอร์ด หรือทุกคนลองเอาไปประยุกต์ใช้กับปลั๊กอินตัวอื่นดูนะครับ ผมจะใช้เป็นตัวนี้ ที่บอกว่ามันสอดคล้องกับคลิปที่แล้วเรื่องการเดินเบสก็คือ มันจะใช้เป็นคอร์ดคล้ายๆกันนะครับ ส่วนเบสจะเขียนเป็นโดดๆแบบนี้เป็นช่องเดียวนะครับ หรือว่าอาจจะมีการเลื่อนลูกเล่นตามคอร์ดอะไรอย่างนี้นะครับ แต่คอร์ดจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือเรารู้ของเรารู้คอร์ดเบสแล้วใช่ไหม เราเอามาเขียนตามได้ อย่างเพลงนี้มันมีอะไรบ้าง คอร์ด D เอ้ย คอร์ด D คอร์ด A คอร์ด B แล้วก็คอร์ด G เรามาเขียนตาม การเขียนคอร์ดสามช่าเขาจะเขียนเป็นประมาณนี้นะครับ เอ่อ ดูเปียโนโลนะครับ ดู ดูช่องเปียโนทั้งสี่ห้องนะครับ ผมจะเขียนเป็นท่อนสั้นๆอยู่ตรงห้องที่สามของแต่ละช่องนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ ลองฟังดูเดี๋ยวเอาเบสออกก่อน เสียงค่อนข้างจะเบานะครับ ผมจะใช้เป็นตัวนี้ในการเพิ่มเสียง อ่า เราจะไม่เขียนโดดๆเป็นอย่างนี้นะครับ เอ่อ ผมอธิบายแบบสั้นๆในคลิปที่แล้วแล้วว่า คนที่พอจะมีพื้นฐานด้านดนตรีก็จะเข้าใจเรื่องสเกลคอร์ดเปียโนโลนิดหน่อย ก็น่าจะเข้าใจกับสิ่งที่ผมกำลังจะสื่อในตอนนี้นะครับ แต่ถ้าใครไม่เข้าใจก็คือให้นับช่องคอร์ดที่เรารู้ของคอร์ดเบสเป็น เป็น ลำดับที่หนึ่งนะครับ แล้วก็นับคอร์ดขึ้นไปเป็น ลำดับที่สองนะครับ การวางคอร์ดทั่วไปสเกลคอร์ดธรรมดา คอร์ด minor หรือ major ก็จะประมาณนี้นะครับ จะวางตัวที่สองในช่องที่ห้านะครับ ช่องที่ห้านับจากด้านบน นะครับ แล้วก็ช่องที่แปด นับต่อมาจากช่องที่ห้าได้เลยนะครับ แล้วลองมาฟังดูนะครับ เสียงมันค่อนข้างที่จะสูงเกินไป เดี๋ยวผมลอง ลดลงมาดู นะครับ ก็ถือว่าโอเค เดี๋ยวลองฟังไปเรื่อยๆว่าตรงไหนเพี้ยนไม่เพี้ยนแล้วเราค่อยมาแก้ไขทีหลังนะครับ ต่อมาเป็นคอร์ดอะไรเป็นคอร์ด A ก็วางเหมือนเดิมนะครับ คัดลอกมาแล้ววางได้เลยนะครับ เราก็มาลองฟังดู แล้วก็คอร์ด B เดี๋ยวเราลองวางไปก่อนนะครับ อันไหนเพี้ยนเราค่อยมาแก้ไขทีหลัง ตัวนี้เพี้ยนนะครับ ลองลดตัวที่ห้าลงมาอยู่ช่องที่สี่ดูนะครับ โอเค ไม่เพี้ยนละ คอร์ดต่อไปคอร์ดอะไร คอร์ด G แล้วก็วาง G เหมือนเดิมนะครับ เราลองฟังดู ถ้าเสียงมันต่ำเกินไปนะครับ เราสามารถ คุมและเลื่อนขึ้นไป ได้นะครับ ในช่อง ด้านบน นี่เป็นคอร์ด G เราลองมาฟังดู มาดูขั้นตอนการปรับเสียงนะครับ ผมจะใช้เป็น Reverb นะครับ เสียงก้องๆนะฮะ ให้มันมี อะไรนิดหน่อย ผมจะ ขอทำตามสไตล์ของผมเลย คน ที่ดูคลิปอยู่ อยากจะปรับตามก็ได้นะครับ หรือว่าเอาตามที่ตัวเองชอบได้เลย นะครับ สำคัญเลยก็คือ ตัวนี้ แล้วเราก็ค่อยๆ พอเวลาเราเขียนคอร์ดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็ค่อยๆไปปรับ sound ปรับ ระดับเสียง ให้มันเข้ากันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ทุกคนลองเอาไปทำตามดูนะครับ ค่อยๆหัดไปทีละขั้นตอนนะครับ ค่อยๆไล่ดูคลิปผมที่ผมสอนไปก็ได้นะครับ ดูเยอะๆ ฟังเพลงเยอะๆนะครับ ก็จะ มีความเข้าใจ ในการทำดนตรีที่เราอยากจะทำขึ้นมานะครับ